นี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นหูฟัง ANC อีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมาก ๆ ครับ ในพศนี้ครับ อยู่กับผมณตอนนี้นะครับ นี่คือ earfun Air Pro รุ่นที่ 4 ครับ มาพร้อม Ultra ANC ด้วยนะ ฟีเจอร์เยอะมาก ๆ ผมได้ลองใช้งานแล้ว เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังกันดูว่าทำไมตัวนี้ถึงมีความน่าสนใจ เอาง่ายก่อนเรื่องของหูฟัง ANC เนี่ย บอกเลยว่าผมเป็นแฟนตัวยง แล้วก็ใช้งานหูฟัง ANC โดยเฉพาะฝั่งของ AirPods Pro นะฮะตั้งแต่ Gen 1 มาจนถึง Gen ล่าสุดเลยเรียกได้ว่าใช้งานติดตัวเป็นประจำเลยก็ว่าได้ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ เช่นเรื่องของ Quality บางทีนะฮะบางรุ่นเขามีการอัปเกรดนะครับให้รองรับ Support อย่างพวก LDAC นะฮะคุณภาพ Quality สูงจากทางฝั่งของ Sony หรือว่าพวก aptX ต่างๆนะครับมาถึงระดับ Lossless กันแล้วนะครับ ซึ่งฝั่งของ iOS ต้องบอกว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้รองรับคุณสมบัติเหล่านี้ แม้ว่าหูฟังตัวนี้ครับ EarFun Air Pro นะฮะตัวนี้รองรับการใช้งานร่วมกับ iPhone เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้ฟีเจอร์ LDAC อะไรพวกนี้คุณจะต้องใช้สมาร์ทโฟนที่เป็นฝั่งของ Android อ่ะเอาง่ายเดี๋ยวผมสรุปฟีเจอร์หลักๆ ให้ได้ฟังก่อนว่าหูฟัง earfun Air Pro 4 ตัวเนี้ยเขามีคุณสมบัติเด่นอย่างไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวผมค่อยจะไปบอกเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังกัน ตัวนี้รายละเอียดเด่นๆเลยคือเขาจะมาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm QCC 3091 รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ที่รองรับเทคโนโลยีเสียงแบบ aptX Lossless นะฮะ รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth 5.4 เขารองรับระบบเสียง High Resolution ด้วยนะครับ Snapdragon Sound แล้วก็ LDAC Codecs ครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดที่ใกล้เสียงต้นฉบับมากที่สุดครับ driver ของเขามีขนาดถึง 10 มิลลิเมตรครับ พร้อม Diaphragm Composite ครับ มอบเสียงทรงพลังคมชัดทุกย่านความถี่ และระบบ ANC ครับ หรือว่า Active Noise Cancellation ครับ ระบบตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะ Quiet Smart 3.0 Adaptive ANC สามารถลดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง 50 เดซิเบลเลยทีเดียว ส่วนตัวหูฟังครับเขามีไมค์ทั้งหมดถึง 6 ตัวนะ เอามาไว้ใช้ในการตัดเสียงด้วย แล้วก็ใช้ในการสนทนาด้วย มี AI Algorithm นะฮะที่มาพร้อมเทคโนโลยี CVC 8.0 เพื่อคุณภาพเสียงคมชัดที่ดีที่สุดด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการอัดเสียงผ่านตัวหูฟัง earfun Air Pro 4 ANC นะครับบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเห็นไหมว่าก็จะมีฝนตกนะครับ ก็จะมีเสียงลมเสียงฝนอะไรอย่างนี้ เป็นไงครับได้ยินเสียงผมพูดชัดไหมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างจากการอัดเสียงผ่านตัวไมโครโฟนของตัว EarFun นะครับที่เขามีมาให้ถึง 6 ตัว นี่เป็นไง คุณภาพเสียงดีเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน EarFun Audio นะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปลงรายละเอียด เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถใช้งานควบคุมตัวหูฟังทำได้ดีมากๆนะครับบลูทูธบอกไปแล้วครับ เป็นเวอร์ชัน5.4 เขายังมาพร้อมโหมด Ultra Low Latency เพื่อลดการ delay ของเสียงด้วยนะ กันน้ำกันเหงื่อในระดับ IPX5 นะฮะ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่อง 11 ชั่วโมง ถ้าหากใช้งานร่วมกับกล่องชาร์จนะครับ ก็จะได้สูงสุดถึง 52 ชั่วโมง รองรับการ fast charge ด้วยนะครับ 10 นาทีใช้งานเพิ่มได้ถึง 2 ชั่วโมง และรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูว่าภายในอุปกรณ์นั้นของเขามีอะไรยังไงบ้าง หน้ากล่องของเขาเป็นแบบนี้ครับ เป็นกล่องสีขาว แล้วก็จะมีรูปของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เขียนว่า EarFun Air Pro 4 นะครับ Ultra ANC เขาจะมีโลโก้ LDAC Qualcomm aptX Adaptive นะครับ Hi-Res Audio แล้วก็มี Snapdragon Sound ด้วยนะฮะ ภายในกล่องของเขานะครับ เขาก็จะมีชุดของ คู่มือครับ คู่มือแนะนำจะมีภาษาอังกฤษให้นะครับ ถือว่าแนะนำการใช้งานได้ดีเลย เพราะว่าตัวหูฟังตัวนี้เอง เขาจะสามารถ control โดยการแตะ โดยการกดอะไรได้ต่างๆนะครับ เราสามารถดูผ่านตัวนี้ได้เลย ซึ่งเป็นเอกสารนะครับ ภาษาอังกฤษก็อ่านง่าย เขาจะไม่มีภาษาไทยให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สามารถอ่านได้ง่าย ๆ แล้วก็จะมีชุดทำความสะอาดด้วยนะครับ 1 อัน และตัวนี้จะมีกล่องครับ เป็นกล่องที่เก็บตัวนี้ครับ ear tips นะฮะ ด้วยความที่เขาเป็นหูฟังแบบ in ear เขาจะมี ear tip สำหรับการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอีก 4 คู่ ซึ่งในหูฟังเองเนี่ยเขาจะมีมาให้แล้ว 1 คู่ ดังนั้นสรุปเราจะมี ear tips ทั้งหมด 5 ไซส์เพื่อให้เหมาะสมกับหูฟังของเรานะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะ กล่องก็เป็นกล่องขนาดเล็ก แล้วเขาจะเขียน EarFun ตรงนี้ ด้านหลังจะเป็นพอร์ต Type C ครับสำหรับการชาร์จ แล้วก็สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วย ด้านหน้ามีไฟ LED แสดงข้อมูลการชาร์จนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นตัวผลิตภัณฑ์อยู่เป็นประมาณนี้นะครับ กล่องขนาดเล็กนะฮะประมาณนี้เลย น้ำหนักเบาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณจะใช้งานคุณต้องดึงนี่ฮะที่เป็น label ตรงนี้ที่เขาบอกว่า peel off นะครับดึงออกไป นะครับ แล้วก็ในตัวกล่องของเขาเองจะมีไฟบอกด้วยนะครับ เวลาการเชื่อมต่อ น่าจะมีปุ่มตัวนี้ครับตรงกลางเอาไว้สำหรับการ Connect เขารองรับ Google Fast Pair ได้ด้วยนะ ดังนั้นเอาง่ายว่าถ้าคุณอยากจะเชื่อมต่อนะฮะสามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้ 3 วินาที เพื่อเชื่อมต่อกับฝั่งของ iPhone ก็ได้ ฝั่งของ Android ก็ได้ แต่ผมจะขอพูดถึงฝั่ง Android เป็นหลักด้วยความที่เขารองรับฟีเจอร์ระดับสูง อย่างเช่นพวก LDAC พวก aptX Lossless อะไรอย่างเงี้ย จะทำให้ได้ประสิทธิภาพที่เต็มสูงสุดจากหูฟังตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้เองฮะในกล่องของเขาเป็นระบบแบบ magnet นะฮะ พอเราดึงอุปกรณ์หูฟังตัวนี้ออกมาครับ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วมันก็จะไม่หลุดนี่ครับ นอกจากนี้ครับยังมีอุปกรณ์สายชาร์จ A to C นะครับสำหรับชาร์จอุปกรณ์หูฟังด้วยโอเค ในกล่องมีประมาณเท่านี้ครับ ที่สำคัญคู่มือเก็บไว้แล้วก็คุณไปลองดูตามนะครับ ว่าจะใช้งานยังไงนะฮะด้านข้างก็เป็นรายละเอียดนี่อ่ะคราวนี้ลองดูครับ คราวนี้ครับดูครับอุปกรณ์ทั้ง 2 เซตที่เรามีนะเป็นสีน้ำเงินมันออกคล้ายๆเป็นสี navy อ่ะแล้วก็สีขาวนะครับ เราชอบสีไหนก็ลองเลือกไปได้เลย ผมลองใช้ละโดยเฉพาะตัวนี้ครับสีน้ำเงิน ผม pairing เรียบร้อย เขารองรับการ pairing เป็นแบบ multiple ด้วยนะ คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลายตัวพร้อม ๆ กันได้นะครับ แล้วก็เขายังมีโหมดสำหรับการแชร์ audio ด้วย สมมุติว่าเราอยากจะฟัง สองคนพร้อมกันนะครับ จากการเปิดเครื่องเดียวก็สามารถทำได้อ่ะคราวนี้ผมลองใช้งานกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้ครับหูฟังของเขาจะเป็นแบบ in ear แล้วคุณสามารถให้จุกยางตัดเสียงให้เราได้เลย ผมติดตั้งแอปพลิเคชันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมาพร้อมฟีเจอร์ที่สมมติว่าเวลาเราฟังเพลงไปนะครับ แล้วเราถอดหูฟังออก เราสามารถถอดหูฟังมาอย่างเงี้ยแล้วเสียงเพลงมันจะหยุด ถ้าเราใส่กลับเข้าไปแล้ว เพลงมันก็จะเล่นนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยละเห็นไหมเขาเขียน EarFun Air 4 Pro Connected นะครับ แล้วก็จะขึ้นสีของตัวผลิตภัณฑ์ด้วย นี่เราก็จะบอกว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่ หูฟังเหลือเท่าไหร่ กล่องเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะมีโหมดตรงนี้ครับ จะเลือกเป็นแบบ normal mode นะครับ ambient sound เนี่ยเรากดตรงนี้ พอ ambient sound เสร็จปุ๊บเขาจะบอกด้วยว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไร เขาจะโหมด ambient sound ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด ANC นะครับ แล้วก็จะเป็นเขาบอกว่า noise cancelling เขาจะบอกว่า adaptive noise cancelling ประมาณนั้น แล้วภายใต้ adaptive noise cancelling เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่โหมด strong balance AI environment adaptive นะครับ แล้วก็พวก AI ear adaptive มีเยอะมาก ๆ เลย แล้วก็จะมี game mode ด้วย ด้วยความที่อันนี้ครับ อย่างที่ผมบอกคือฟังก์ชันที่เขามาพร้อม Bluetooth 5.4 การเชื่อมต่อแบบ low latency เขามีให้ ถ้าหากว่าคุณเป็นสายเล่นเกม คุณสามารถเปิด Game Mode ตัวนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับเพื่อจะทำให้การเล่นนั้นไม่กระตุกนะครับ และยังมีเมนูอื่นๆต่างๆ มากมายนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น Dual Device Connection อย่างที่ผมบอกว่าเขาสามารถเปิดเพื่อให้เชื่อมต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกันได้นะครับ แล้วก็มาเมนูส่วนสำคัญคือตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Bluetooth Audio Quality นะ Bluetooth Audio Quality ถ้าคุณเข้ามาตรงนี้คุณจะสามารถตั้งค่า LDAC ได้นะครับ LDAC แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น Qualcomm aptX คุณสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ คุณไม่สามารถเปิดพร้อมกันได้ คุณอยากจะฟัง LDAC คุณเลือกไปปุ๊บนะ คุณจะต้องปิดตัวนี้ เขาจะบังคับให้ปิดแหละ แต่ว่าการที่จะใช้ฟังก์ชันนี้คุณจะต้องปิดระบบการ Dual Connect ก่อน คือไม่ให้ไปเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมก็เอามาไว้ที่ Qualcomm aptX นะครับ ก็จะมีทั้ง Adaptive แล้วก็ Lossless ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าเพื่อให้ได้รับคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดที่เราสามารถส่งได้ เพราะว่าอย่างเจ้าตัว aptX ที่เป็น Lossless Mode ตรงเนี้ย bitrate เขาจะสูงครับ ระดับ 1.2 เมกะบิต per sec เลยนะครับ ก็จะทำให้การถ่ายโอนข้อมูลหรือว่าคุณภาพเสียงนั้นไปได้ค่อนข้างเร็ว นอกจากนี้ครับเรายังสามารถปรับตั้งค่าอย่างเช่นพวก Equalizer ต่างๆนะครับ Equalizer เนี่ยเราก็จะมีทั้งเป็น preset มาให้นะฮะ แล้วก็สามารถ custom profile ได้ด้วย สิ่งที่ผม ชื่นชอบแล้วก็ได้ลองเลยนะครับ โดยความที่อย่างที่บอกครับว่าเราอะใช้หูฟัง ที่เป็น AirPods Pro มาเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็เราอาจจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่มันเป็นพวก LDAC หรือว่า aptX Lossless สักเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ฝั่ง Android จะได้เปรียบและหูฟังที่รองรับพวก LDAC พวกเนี้ยกับหูฟังที่รองรับ aptX Lossless พวกเนี้ยมันจะทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆ ถ้าสมมุติเราฟังจาก Apple Music จริงๆ Android ก็ใช้ Apple Music ได้นะ คุณล็อกอิน Apple Music ถ้าคุณ subscribe Apple Music เอาไว้ คุณสามารถฟังได้นะครับ แล้วตั้งค่าเป็นแบบคุณภาพ High Quality สูงสุดมาเลยก็ได้ คุณจะฟังของ Tidal ก็ได้ หรือว่าฟังของ Spotify ก็ได้ มันจะขับเสียงออกมาได้เต็มๆนะครับ โอเค หลังจากที่ได้ลองแล้วสิ่งที่ผมชื่นชอบกับสิ่งที่เราต้อง concern แล้วกันคืออะไร อย่างแรกครับคือเซอร์ไพรส์เรื่องของคุณภาพเสียง คุณภาพเสียงครับ ตัวนี้เองแม้ว่าราคาหูฟังนะ มันหลักพันต้นๆอ่ะ คือมันอยู่ราวๆประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ ราคาปกติเขาอาจจะอยู่ประมาณสัก 4,000 ราวๆเนี้ยยังไงเราไปเช็คราคาอีกทีนึง แต่เป็นอยู่ใน rate ไม่เกิน 5,000 บาทอ่ะ ซึ่งมันถูกกว่าทางฝั่งของ AirPods Pro ค่อนข้างเยอะ นะฮะ ฝั่งของยี่ห้ออื่นๆ บางทีบางเจ้านะ ถ้าเป็น ANC คุณภาพสูงๆ และรองรับ LDAC พวกเนี้ย หลายพันนะ อาจจะแตะๆใกล้ๆระดับหมื่นเลยก็ได้ครับ แต่ว่า EarFun Air Pro รุ่นที่ 4 ตัวนี้ครับ ให้มาค่อนข้างเยอะ ตัว ANC เขาตัดให้ตัดเสียงระดับแบบ 50 เดซิเบลนะครับ คือถ้าเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ตั้งค่านะฮะ ในมือถือในแอปจะตัดเสียงแล้วมีหลายโหมดให้เราเลือก แต่เราสามารถที่จะ control ได้นะครับ เพราะว่าข้างๆเองเวลาที่เราใส่ไปเนี่ย ผมกดด้านซ้ายค้างเอาไว้ประมาณสัก 2 วินะครับ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ เป็น Adaptive ANC เป็น Normal หรือว่าเป็น Ambient Sound โดยเฉพาะผมได้ลองในโหมดของ LDAC ครับ แล้วก็เปิดเพลงจากฝั่งของ Apple Music เพลงเดิมๆที่ผมเคยได้ยินได้ฟังใน AirPods Pro บางทีก็จะ มันจะต้องเร่งเสียงขึ้นเยอะๆ แล้วบางทีอาจจะมารายละเอียดมานิดนึง แต่พอเราใส่พวก High Resolution เข้าไปพวก LDAC พวกเนี้ย แล้วก็พวก Lossless ของ aptX Lossless เนี้ย มันจะได้ยินเสียงบางเสียงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ แสดงว่ารายละเอียดมันมาค่อนข้างเยอะ ฟังก์ชันอย่างเช่น ANC เงี้ย เราไม่ใช่แค่แบบว่า strong ANC อย่างเดียวมันมี balance ด้วย มันมี ANC Environment Adaptive ด้วย มี Game Mode ให้ด้วยนะครับ พอได้ลองฟังแล้วเนี่ยโอ้ คุณภาพเสียงกับของหูฟังระดับราคาแบบ 2,000 3,000 4,000 แล้วโอ้มันให้ได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะคุณอาจจะ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าผมใช้หูฟังมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน พอได้ลองตัวนี้แล้วก็ถือว่าโอ้ไม่ขี้เหร่อันนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้อวยนะฮะแต่มันก็มีสิ่งที่ไม่ชอบอยู่นะ แต่ผมขอพูดเรื่องคุณภาพเสียงก่อน ค่อนข้างถือว่าทำได้แบบ มีแบบ first impression ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ test ให้ได้ฟังนะครับ พอผ่านๆจากหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวแยกเป็น session นะให้ว่าหลังจากที่ผมได้อธิบายให้ฟังทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวจะลองฟังดู แล้วเปิดเพลงให้ได้ฟังแล้วลองไปฟังดูนะครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ จะพยายามใช้หูเทพตัวนี้ในการ สื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดให้พวกคุณได้ฟังกันนะครับเอามามันมีสิ่งที่ไม่ชอบไหมมันก็จะมีแหละ ซึ่งสิ่งที่เราไม่ชอบคือปกติผมใช้หูฟัง ANC ผมอาจจะใช้หูฟังข้างเดียวเพื่อทำการคุยโทรศัพท์นะครับ ถ้าคุณใช้หูฟังข้างเดียว คุณไม่สามารถเปิดโหมดที่เป็น ambient sound ได้นะครับ มันก็จะทำให้การโทรศัพท์แบบหูฟังข้างเดียวมันก็จะอุดอู้หน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้ซิลิโคนเอง มันก็จะอุดหูของเราไว้ตลอด มันไม่ใช่แบบตัว ambient sound เข้ามา มันก็เลยรู้สึกแบบ เหนื่อยไปหน่อย เวลาที่ผมคุยโทรศัพท์ ดังนั้นจริง ๆ ถ้าหากว่าเราจะใช้เราจะต้องคุย 2 หูแล้วก็ต้องเปิด ambient sound นะครับ มันถึงจะทะลุออกมาได้นะครับ มันไม่สามารถเปิดแบบอันเดียวได้ อันนี้แอบไม่ชอบนิดนึงนะฮะ ถ้าเขาปรับให้เป็น ใช้ ข้างเดียวแล้วเป็น ambient sound อันเดียวได้ ผมว่ามันจะสบายหูมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ ear tips ครับ คุณจะต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับหู เพราะไม่งั้นน่ะถ้าบางทีคุณเอาตัวเล็กมากเกินไป มันจะหลุดค่อนข้างง่าย แต่ว่าตัวนี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับ แต่ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองให้คะแนนนะครับ สมมุติว่าเราตั้งเป็น 5 คะแนนในแต่ละหัวข้อ เดี๋ยวแยกเป็นเรื่องของฝั่ง ANC ก่อนละกัน ถ้าให้ 5 คะแนน ผมว่าหูฟังตัวนี้ ANC เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ 4.5 เลยนะครับ เหลือไว้นิดนึงแล้วกัน เหลือไว้นิดนึงแล้วกัน ด้วยความที่เขาตัดเสียงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัดเสียงได้ค่อนข้างเยอะระดับ 50 เดซิเบลเวลาที่คุณใส่ตรงเนี้ยนะมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะจริง แล้วสิ่งที่ผมตัดออกไปก็ยกตัวอย่างเช่น คือการใช้หูฟังแบบอันเดียวอะ ถ้าหากว่ามันปรับเรื่องของการตัดเสียง แล้วก็มาเป็นแบบเขาเรียกว่าการทำให้เสียงผ่านเข้ามาได้ด้วยนะครับ เวลาใช้งานหูฟังเดียวเนี่ยผมอาจจะให้คะแนนเต็มก็ได้ แต่โดยรวมครับ ถ้าคุณใช้หูฟังนี้ในการ ฟังเพลงนะครับ การลดเสียงรบกวนข้างนอกทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะ 4.5 นี้ให้ไปเลยนะครับ ส่วนหัวข้อที่2นะครับ เรื่องของความเร็วเป็นยังไง ถ้าหากว่าเราเล่นเกมเราดู YouTube มีภาพแล้วก็เสียง sync กันไปไหม slow ไปไหม อันนี้สามารถให้เลยครับ5คะแนนเต็ม ด้วยความที่เข้ามาพร้อมบลูทูธ 5.4 แล้วก็มี game mode ให้ด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย ไหลลื่น smooth แล้วก็เสียงอันนี้ตรงกัน แล้วก็ฝั่งการดู YouTube เองก็ปากกับเสียงเนี่ยไปพร้อมๆกันทำให้ไม่เสียอรรถรสครับ ส่วนในอันที่3นะครับเรื่องของน้ำหนักและการสวมใส่นะครับ ผมขอให้อยู่สักประมาณ 4 แล้วกันครับ มันก็จะมีบางจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่าใส่ไปปุ๊บมันอาจจะแบบหันไปหันมานะครับ มันอาจจะมีอาการหลุดบ้าง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องแก้ไขอย่างที่ผมบอกครับพยายามฟิตตัว ear tips ให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับ มันจะทำให้เรา ใช้งานได้อย่างกระชับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักถือว่าน้ำหนักเบาเลยไม่หนักทำให้สามารถพกพาได้อย่างง่ายดายนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับการใช้งานใช้งานง่ายไหมยากไหมโดยเฉพาะเรื่องของการเชื่อมต่อ อันเนี้ยเชื่อมต่อผมให้อยู่ในระดับ 4 ครับ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อ1แหละกดปุ่มค้างเอาไว้ สามารถเชื่อมต่อได้กับหลายอุปกรณ์มีฟังก์ชันเชื่อมต่อกับหลายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Fast Google Fast With Fast Pair ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ให้ได้มา แต่ก็เจอปัญหาบางช่วงคือ เหมือนผมพยายาม Connect กับ iPhone นะครับ แล้วก็ จะมาสวิชอีกอันนึงเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดฟังก์ชันแบบพวก Dual Connect เนี่ยมันอาจจะทำให้เรางงๆนิดนึง แต่ถ้าสามารถเข้าใจ basic พื้นฐานในการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ส่วนการจะรีเซ็ตเราก็ทำได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน โดยการกดปุ่มตัวตรงกลางค้างเอาไว้ประมาณ 10 วินาที เพื่อยกเลิกการเชื่อมต่อรีเซ็ตของหูฟังตัวนี้นะครับ ส่วนการ control ครับอาจจะงงๆตรงนี้นิดนึง เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราใส่หูฟังการเร่งเสียงเราจะ swipe ขึ้น มันจะเหมือนการเร่งเสียง การลดเสียงเราจะ swipe ลงนะครับ แต่อันเนี้ยการจะเร่งเสียงคุณจะต้องใส่หูฟังสองข้าง แล้วแตะด้านหนึ่งเพื่อลดเสียง อีกแตะอีกด้านหนึ่งเพื่อเพิ่มเสียง อันนี้คือจากตัวหูฟังนะครับ ไม่รวมกับตัว ใช้ผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ก็เลยจะขอตัดคะแนนตรงจุดนี้นิดนึง แต่โดยรวมคือถ้าหากว่าคุณใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันตัวนี้มาพร้อมฟีเจอร์ที่ค่อนข้างแน่น ๆ เลยทีเดียวนะทำให้หูฟังตัวนี้มีความน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น การปรับเสียง tuning ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยกับค่าตัวนะครับ อ่ะโอเค นี่คือความเห็นที่ผมได้ลองใช้แล้วก็มาอธิบายให้พวกคุณได้ฟังถ่ายทอดให้ได้ฟังว่า หูฟัง EarFun Air Pro 4 ตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์ของเขาเป็นยังไง คุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอส่งท้ายด้วยการทดสอบเสียงให้ได้ฟังกันคร่าวๆ ลองฟังสักนิดสักหน่อยครับ
If you're worn down, I'll carry you home.
I've been failing for you. It comes as no surprise. You bury me, then you bring me back to life. I've been waiting into.
Treat my hoes like the plugins on this damn song. I cracked them all. You know I love it when you got that ass bouncing on me like a basketball. Baby, you could have it all. Only title that I give you is this wave that I'm on, yeah. Saying that she love me, so I'm playing along.
I still burn, I still burn for you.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 
Let's hope you put up a good fight.
Hands where I can see 'em! Drop your weapons!
Here's backup!
Hunt them down.
Let's hope you put up a good fight.
Show me your Torn to oblivion! How about this? Fun, shall we?
เป็นยังไงบ้างได้ลองฟังกันไปแล้วน่าจะพอเห็น character ของหูฟังตัวนี้นะครับว่าการถ่ายทอดเสียงนั้นออกมาได้เป็นอย่างไร ผมว่าน่าจะชื่นชอบสำหรับใครที่เป็นสายฟังเพลง และแอบอิจฉาฝั่งของ Android นิดนึง เพราะว่าแอปพลิเคชัน EarFun Audio นั้นเขาสามารถ config อะไรได้ค่อนข้างเยอะนะทำให้เราใช้พวก LDAC ได้นะครับ aptX Adaptive aptX Lossless ได้ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ให้ไปนะครับผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะได้รู้จักเจ้า earfun Air Pro 4 ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ สามารถไปสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok นะครับ และโดยเฉพาะช่องทางของ TikTok เองเขามาพร้อมการรับประกันนานสุดถึง 24 เดือนเลยทีเดียว และเดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ให้นะครับว่าคุณจะไปกดสั่งซื้อตามช่องทางไหนก็เลือกตามที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ หรือทาง YouTube นะเดี๋ยวแปะพวกลิงก์ของ Shopee ไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังมีคำถามอื่นๆนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะสอบถามมาได้แล้วถ้ามันตกหล่นตรงไหนที่ผมไม่ได้อธิบายให้ได้ฟังในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์เหล่านั้นให้ครับนี่ฮะทิ้งท้ายกันด้วยตัวนี้เลย อย่างที่บอกครับคุ้มมากๆครับ เป็นหูฟังที่แบบยัดมาครบกับฟีเจอร์เด็ดๆ ในราคาแค่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงกับ earfun Air Pro 4 Ultra ANC ด้วย ใครได้ลองใช้ตัวนี้ ใครได้เป็นเจ้าของตัวนี้แล้ว มาบอกเล่าให้กันได้ฟังดูซิว่าสิ่งที่ผมถ่ายทอดไปในวันนี้ มันเป็นจริงหรือว่า ผมโม้เกินไป ผมอยากจะรู้ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็ใช้หูฟังมาเยอะ และเราก็ได้ลองแล้วลองสัมผัสดู ผมเป็นคนชอบฟังเพลงด้วย เชื่อว่าถ้าหูผมยังดีอยู่ตรงนี้นะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะชื่นชอบเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้เช่นเดียวกันครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันคราวหน้า ผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ